ไอ้เจโดน้องชายพี่น้องชายจะไปไหนพี่จะไปด้วย
I don't remember
โอเค งี้เป็นร้อยรู้เรื่อง
เจจะไปไหน จ่าตีฟจะไปตาม ฟาร์มกล้องก่อนเดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่าตอนนี้ผมทำอะไรบ้างผมจะรายงานทุกสถานการณ์ตอนนี้ผมฟาร์มกล้องเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะวิ่งไป
ทางนี้ไม่เป็นละทางนี้ไม่เป็นละ
ผมเลี้ยวขวาผมกำลังจะฟาร์มไฟฉายแล้วผมก็หยิบตรงนี้ข้างถุงเลือดแล้วผมก็ได้ยินเสียงใครสักคนยิงปืนอยู่แล้วก็ซ้ายมือมีคนหยิบแท็บคือแซมดอสันนี่
ไอทิศเนี่ยตอนนี้ต้องเอาออกก่อนนะ เพราะมันไม่ได้เป็น
เฮ้ยทำไมคุณคุณเห็นผมอ่ะ
ผมเห็นคุณดิทำไมผมจะไม่เห็นคุณ
เฮ้ยคุณเห็นผมเงาลางๆหรือเปล่า
เฮ้ยใช่เป็นเงาตามตัวขาวๆ
เฮ้ยหลามไม่เอาก่อนหรอวะ
เรารู้มือกันเชื่อใจกันเราไปด้วยกันกูเชื่อแล้วว่าทิศไม่ได้เป็นหนึ่ง
เฮ้ยใครเกิดข้างบนวะใครเกิดข้างบนอ่ะ
เชื่อผม
ใครฟาร์มเกาะข้างบน
ทำไมไอทิศ
ไอทิศไม่ได้เป็น
นั่นไงว่าละแสดงว่าหนึ่งคนเนี่ยที่อ่านมาใหม่ก็เป็นเลย
เออใช่
แบบต้อนรับ
เทปอ่านนะ
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยต้อนรับไง
โอ้โหแล้วกู full build จัดอะตาเนี้ยโอ้โหมากูเกิดละไอ้เหี้ย
ใครพี่
ไม่หมายถึงกู full build ไงของเต็มไหม item
แต่เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้กูเล่นเหี้ยอย่างนั้นอีกก็จบเลยนะนี่
อย่าเต็มระบบมากน้องชายไว้รุ่นกันบ้าง
เพราะอะไรเพราะไข่
เฮ้ย
นี่อย่าไปตอบ
อะไรอะไรหลามอะไร
Away.
หลามไล่หลาม
ความปลอดภัยแท็กไว้ก่อนนะจ๊ะ
ด่านนี้มันด่านจุกในตำนานเลยนะเว้ย
เฮ้ยไอไอด่านนั้นน่ะ Lumber Mill อ่ะแม่งมีที่แอบโคตรเหี้ยเลยนะเข้าไปในหญ้าแม่งมองไม่เห็นแม้แต่เงา
เฮ้ยถุงเลือดตรงนี้หายไอทิศหลบดิ
เอา
หลาม
ไอ้ไอ้ทำไร ทำไรพี่ชาย ทำอะไร นี่อ่ะ เท ส พี เอส นี่ เท พี เอส สองที
เอาเลยปะล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจโดอย่างนี้ไม่ใช่
จะเอากันให้ตายเลยอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยทิศทิศ
ปิด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไร
เฮ้ยข้างบนนี้คนเลือดหายหมดเลยเลือดหายหมดเลยขออนุญาต ขออนุญาตนะกูแอบละ
อ่านแซมอ่านแซมอ่านแซม
เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้แล้วเดี๋ยวไปใส่ฟิวกันนะ
ไอ้ก็ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหหมาป่าเดียวดาย หายละ ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ โอเค ได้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  ได้ แต่คือ หมาป่าเดียวดายโอ้ยเหี้ยหมาป่าเดียวดาย หมาป่าเดียวดาย กูแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายกูออกลามึงระวังตัว กูก โดนกันคอกระโดดกันคอกระโดดกันคออ๋อ <laughs> เอาเกาะก่อนกู
ฮัลโหลออกมากันครบยังครับคนยังไม่ออกมาแสดงว่าเป็นผี
มันจะเป็น
ใช่
มันจะเป็น mechanic ที่เฮี้ยจัด
พี่แซมไม่พี่แซมพี่แซมฮัลโหลขอเสียงหน่อยพี่แซมเป็นใช่ป่ะนะฮัลโหล
ว่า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 
อันแซม
แปลแปลพี่แซมก่อนแปลพี่แซมก่อน
Ooh, some armor.
ผมว่าทิศอะไม่เป็นผมว่าพี่แซมกับเทพอัน
งั้นอ่านเออเฮ้ยพังฟิวชั้นบน
ไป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 
แถวนี้แหละเจโดเนี่ยเข้ามาทางเนี้ย
มามาพี่มากดสแกนให้ผมก่อนผมอยากรู้ว่าพี่ชัวร์ป่ะ
โอเค
แต่เมื่อคืนผมไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยใส่ฟิวไม่ได้ทำ
Let's test who's infected.
นี่นี่นี่ตามมา
ไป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 หาไปหาไปหาพี่แซมกับพี่หมันสองคนชัวร์แล้วชัวร์ร้อยเลย
แถวนี้แน่นอน
ในย่าไปหาในย่า
นี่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 
ไปหาไปหาไปหา
เสาเลือดหาย
เอาคิดเอาไม่ใช่เอา
ไอ้เหี้ยเจโดนี่นี่นี่เจโด
เอายิงแล้ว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 
โอเคแล้วมึงจะยิงกูทำเหี้ยอะไรน้องชาย โอเค จุกขึ้นมาบน ไปใส่ฟิวไปใส่ฟิวไปใส่ฟิว อย่าวิ่งไอสัตว์อย่าวิ่งนิ่งไว้พี่หาเราอยู่ นิ่งไว้ ไอ้เชี่ยเอ้ยฟิวแม่งหายากเลยวะ ไปมันมีทางโน้นนี่แถวนี้มีฟิว ตายกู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 ตาย โอ้ เชี่ย รอดรอดรอด ฝากด้วย โอ้ คุณหนี คุณหนี คุณแบบ โอเค โอเคสวย โอ้ โห ขอออกไปหาเข็มตายก่อนละกัน
รอไอ้มาแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้วเอาดิดิ
สวย
โอ้
สวย
โหสบายเลย
โอ้โห จำเลยว่าน้องชายพี่
สละหนึ่งไง สละหนึ่งเพื่อทุกคนไง
ไอ้เหี้ยของมึงเยอะเกิน
จ่าของโคตรเยอะไอ้เหี้ย
ของอย่างเยอะเลย
เพราะว่าผมคือนักรบแห่งยามราตรีไง เรียกฉันว่าอัศวิน
ของ
รัตติกาให้เธอเธอมันใน
แต่ถ้าผมหาฟิวไวกว่านี้น่าจะได้อยู่
ต้องการ
มาหาฟิวไม่เจอ
จ่าแม่งเสือกแม่นเลยนะวิ่งมาหากู ชิบหายกูสาอย่างเนียนเลย
คุณไม่รู้จักอัศวินรัตติกาลเหรอวะ
กินได้สองคนอ่ะรอบรอบเมื่อกี้แต่จ่ามันใช้ของตึง
เพราะว่าอยู่เขารอดกันนานเลยไงวะ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ธรรมดาแล้วไงเพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วไง
พัฒนาจัด
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพัฒนาการมันไม่ใช่แค่ชื่อถนนอย่างเดียวไง เรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกินขอบใจนะที่เคยมีกันโอ้โหแล้วห้องที่กูเกิด
ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ไอทิศนะอมขี้มาพูดถึงหน้ากูเลย
มาไอ้เหี้ยกูอมขี้ไล่สัตว์
จริง
ฮัลโหลได้ยินผมไหมเนี่ย
เว้ย
ได้ยินได้ยิน
โอเค
ได้ยินได้ยินปกติทุกตาทิศมันจะเงียบเว้ยเข้ามา
เอาว่าไปพี่ชาย
ตอนนี้มันพูดอ่ะ
ไม่ผีนะไม่ผีนะ
เออทำไมทำไมมีอะไรมีอะไรภาพ
ไอสัตว์มีเสียงกระเสา
ไม่ผีไม่ผีไม่มีไรแค่บอกเขาบอกอมขี้มาพ่นใส่หน้าไง
เราปั่นไอทิศกระแซมเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าผมทำอะไรอยู่นะตอนเนี้ย
กินเลือดเสร็จแล้วเข้าอธิบาย
ใช่กินเลือดก่อนแล้วค่อยอธิบายอืมไม่ใช่
หาอะไร
หาเปล่า
หาอะไรหาเลือดหรือเปล่า
อ้าว
กูว่ามันมีอาการไว้สัตว์กู mark ไว้หนึ่งจุดละกันยังไม่ชัวร์นะแต่กู mark ไว้จุดหนึ่งก่อน
เฮ้ยเชื่อผมไหมทำลายฟิวพังฟิวแล้วไปใส่ฟิวด่วนๆผีมันยังไม่ได้แดกด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย
เฮ้ยแต่กูขาดช่องหนึ่งว่ะเจโดขอฟาร์มช่องหนึ่งก่อนได้ปะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคกินให้ครบก่อนก็ได้ไปไปทำลายด่วนเลยไม่งั้นไม่ทันนะไม่งั้นแดกครบสามเหี้ยเลยนะเฮ้ยมีคนพังฟิวเอาเอาลืมลืมลืม
ไอ้ที่ฟังฟิว
ไม่ผมผมผมให้ฟัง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 
มันก็
ไปไปไปใส่ฟิวไปใส่ฟิวไปใส่ฟิว
ไอ้กูจะอยู่กับเจโดกูจะอยู่กับเจโดอยู่กับกูอยู่กับกูเจโดอยู่กับกูไอ้ภาพ
ตบได้ทีเดียว
ไหวปะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ตบพี่แซมได้
โอเคอยู่กับกูอยู่กับกูตรงนี้เห็นปะเห็นปะเห็นปะวิ่งอยู่
อ่าอ่า
สามคนเลยอยู่สามตัวเลยตรงเนี้ยได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวบล็อกไว้ให้เดี๋ยวบล็อกไว้ให้ออกมาออกมาออกมารูเดิมบล็อกอยู่บล็อกอยู่
พี่ถอยเลย
โอเค
ถอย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 
ถอยอยู่ถอยแล้วถอยแล้ว
โอ้ของอย่างเยอะไอ้เหี้ย
เว้ยไอ้เจโด้บอกว่าที่ตาย
ไอ้หลามเปล่า
ไอ้หลามเหรอใช่เจโด้ที่ตาย
เจโด้เจโด้เจโด้
เฮ้ยมันชุบหรือเปล่า
รออยู่รออยู่
เฝ้าหน่อยเฝ้าหน่อย
เฮ้ยมีมีคนมีคน
สวย
กันได้กันได้กันได้
ไปไปไปออกออกออก
อาจต้องสู้นะ
ใครอยู่กับกูเมื่อคืน
ใช่พี่คิดว่าใช่เว้ย
ใครอ่ะ
หลบก่อนหลบก่อน
พี่คิดว่าใช่เว้ย
คุณอย่ามาสงสัยผมเลยเพื่อนรัก
จ่ากับไอ้กะปิจริงๆจริงๆตัวปราบเลยผมว่าใช่
ผมมีเข็มอ่ะ
เข็มตายเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเสานี้หายเสานี้หาย
แปดวิ
อ่ะผมไม่ได้กินนะ
แปดวิแปดวิ
งั้นงั้นงั้นพี่กะปิละเชื่อผมดิ วิ่งมาทางนี้
เลย
เอาก่อนเลยเอากะปิก่อนเลย
จ่าปั่นปั่นผมเลย
เอากะปิก่อนเอากะปิก่อนแม่งพังฟิวด้วยไอ้เหี้ย
จ่ามันเนียนจ่ามันเนียน
เอาไอ้กะปิก่อนเลยมันพังฟิวด้วย กะปิกะปิกะปิ
ผมตายว่ะ
กะปิอยู่กับพี่กะปิอยู่กับพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยฟิว
บอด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 โอเคโอเค มามาเดี๋ยวผีตัวเดียวละเหลือจ้าเหลือจ้า
ไอสัตว์เอ้ยหาฟิวไม่
อยู่ด้วยกันไว้อยู่ด้วยกันไว้อยู่ด้วยกันไว้
กูกูเองกูเองกูเอง
ก็ผมตาย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ ของไม่มีของไม่มี ของไม่มี เอาอีกหนึ่ง กูเอาอีกหนึ่ง เออ สวยดิ โอ้ย เข็ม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 กูเองกูเองอัศวินรัตติกาล อัศวินรัตติกาลว่าไงน้องชายหนึ่งหนึ่งเอาให้ตึงเลยนะดวลปืนปะล่ะ
ทำไม
ดวลแบบข่าวบอยเลยปะล่ะ
Do it. I had no choice.
ถ้าทิศยิงอ่ะ ถ้าทิศยิงอ่ะไปเกิดไกลแล้วได้เข็มเลยเมื่อกี้
ทิศทิศไม่ยิงเขาอ่ะตอนเขาอยู่ในห้อง
เฮ้ย มันก็ต้องมีลกมีลนกันบ้างนะทิศนะเดี๋ยวเข้าใจน้องชายคนเราอ่ะอัศวินรัตติกาลไง หรอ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 
มีอะไรมาก
อะไรน้องชาย
จ่าเป็นชัวร์ฮัลโหลอย่างเงี้ย
ฮัลโหลน้องชายพี่ มีใครได้ยินพี่บ้าง
เนี่ยเขาพูดไวเปิดเป็นชัวร์
พูดไวแล้วกูเป็นเหรอ
เออ
ว่าไงเจโดเอาไงตอนนี้
โอ้โหหลุดไว้อะพี่ชาย
เอาอะไร
เอาเข็ม
ใครได้เข็ม
ไม่รู้ แต่ผมว่าเข็มน่าจะอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ยเข็มกูรู้กูรู้กูรู้ว่าใครได้เข็มคิดว่านะน่าจะแซม
เพื่อนรักเพื่อนรักไม่ผีนะเพื่อนรัก
โอเคโอเคไม่ผีไม่ผี
โอเคโอเคนะ
โอเคไม่ผีไม่ผี ไม่แซมก็อัดมีสองคนแต่แซมมีเปอร์เซ็นต์ได้ไหมได้ไหมผี ได้เข็มมากกว่าได้กว่าเฮ้ยหลาม
ไม่ครับ
เออพี่ชายพังฟิวเหรอ
ใช่เหรอ
กินเลือดว่ะ
กูพังฟิวเหรอ
เออเนี่ยพี่วิ่งผ่านห้องฟิวไปพี่ไม่ได้พังเหรอ
ไม่ได้พัง
อ๋อคิดว่าพัง
Keep the monsters away.
เดี๋ยวผมพังเองก็ได้มั้ง
อันนี้
แต่มันมีคนพังฟิวมีคนพังฟิวจริงไหม
ใช่เหรอ
เวลามันหายไปเยอะเลยเนี่ย
เวลามันมันหายเพราะมันนับถอยหลังไง
มันหายไปสิบวิอ่ะ
มันหายเพราะมันนับเดินหน้า
ไม่ใช่ ฟิวก็สามสิบวิ
เอาพังฟิวสามสิบเหรอ
Yes sir
อันหนึ่งนะขอลองนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
สามสิบจริงว่ะ
หนี
มันมามันมา
ได้ละได้ละสามสิบละได้ละได้สามสิบแล้วได้เหลี่ยมใหม่แล้วเดี๋ยวจะได้จดไงน้องชาย
เดี๋ยววันวันหน้าเราเอาสิบเดี๋ยว
จะได้จดไง
คือเอาเหมือนตาที่แล้วไงตาที่แล้วผีมันยังไม่ได้กินเลือดอ่ะ
จำไม่หมดจดด้วยนะครับ
มันกินได้น้อยไงมันก็ต้องรีบรีบพังฟิวไงอย่างเจโดพูดอ่ะ
อ๋อ
จริงจริงพูดอีกก็ถูก
ตามนั้นตามนั้น
ผมรอ
มันเป็นแผนนะคุณอ่านเกมกันไม่ออกเลยอ่ะโอ้โห
แซมว่ะที่มีเข็มคิดว่ามีสองคนไม่แซมก็อัดสองคน
ยิงพี่แซมยิงยิงยิงฟิวยิงฟิว
เราเข้า
ฟาร์มกันเสร็จยังอ่ะ
มึงจะแดกกูก่อนไหมล่ะให้เขาชุบกูอ่ะ
ฟาร์มเสร็จยังฟาร์มเสร็จยัง
ถ้าผมยิงไอ้อนุภาพจะเป็นอะไรวะ
ผมก็ตายดิพี่เงียบกันหมดเลยวะ
เหลี่ยมเชิงมันต้องมีไง
ผมกินเลือดเขาเขาไม่รู้ไม่รู้กินพี่แซมก่อนแล้วมาเฝ้าศพก็ได้พี่เดี๋ยวพี่ไปตบก็ได้เดี๋ยวผมมาไอ้นี่เอง
โอเคตามนั้น
เขาวางกับดักไง
แซมอยู่ไหนวะ
อยู่กับผม
แซมเสื้อดำใช่ปะ
ใช่แก่แก่นี่นี่อยู่กับผมเฮ้ยจอดำ
ไอ้เหี้ยกูหลงทางชิบหายแล้วอัศวินรัตติกาลหลงทาง
จอดำไม่พักหรอกพี่ชายแย่แล้ว
อยู่ไหนวะแซมอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ว่าล่าสุดอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย perk เหรอ
แดกแล้ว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 
พี่เฝ้าก็ได้ผมเลือดน้อย
โอเคโอเคกูเฝ้าเองมึงฝั่งนู้นนะกูเฝ้าฝั่งนี้แล้วโอเคปะ
เต็มเลยอ่ะสามคน
ก็จะแซมนี่แหละคนมีเข็มอ่ะไม่มีใครมาชุบเลยเฮ้ย
ออกเลยออกเลยออกเลย
ใช่ใช่มีมีคนมีเข็มอยู่แซมไม่มีเข็มน่าจะอ่านไอตัว
ลงไปข้างล่างอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นเขารู้เขารู้อย่าไป
โอเคโอเค
แม่งอยู่ข้างล่างบันไดไอ้เหี้ยแย่
ให้กูไปทางไหนเดี๋ยวกูออกประตูเดียวกับมึงอ่ะเชื่อเฮ้ยเพื่อนรักกูอะไร
ยังไงเราสองคนก็โป่งแล้ววะ
ถ้าถ้าจะอะไรบอกกูด้วยถ้าจะทำอะไรบอกกูด้วย
เขารู้นะเขารู้นะเขารู้นะเขาจะล่าเรา
กูพังฟิว
มีคนพังฟิว
เจโดเจโดเจโดเป็นเจโด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่จอดับจอดับจอดับทุกคน
ไป
จอดับจอดับ
จอดับมาคู่กันเน็ตดับหรือเปล่า
ไม่จอดับจอดำจริงจอดำจริง
เจโดกินเลือดพังฟิว
จะจ่าหรือเปล่ากูจอดำ
ไอ้เหี้ยเขาอยู่กับกูอะ
ไปหาแดกเลยเขาอยู่กับผมสองคน
กูแดกรูดมาหลายเสาแล้วกูจะพังฟิว
เฮ้ย
สแกนดิสแกนดิ
มันยิงยับเลยทำไมต้องสแกน
จอดำก็จะโดนฆ่าเนี่ยอู้
สวย
มึงเล่นกับใคร
อเล็กน่าจะอเล็ก
ไอ้ตัดเล่นกับใครแตกนะ
ไอ้อ่านมาแววปะ
ขออนุญาตมีคนระวังนะไม่เข็มนะไอ้ที่ไม่เข็มไอ้เหี้ยมาชุบ
อ๋อไอ้เหี้ยทิศเหรอ
โอ
เคโอเค
ไปเอาไปเอา
ไม่เป็นไรได้อยู่
นู่นนู่น
วู้แล้วกูแปลงร่างเป็นหมาป่าด้วยนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกะปิ เดี๋ยวกูเข้าหลังมัน เฮ้ยโอ้โหแอบหรอแอบหรอ ไม่ใครวัดตัวผู้หญิง ปาดโอ้โหขาดสองเลยว่ะเจโด
ผมอาจจะวัดไม่ไหวนะพี่ชายผมจอดำบ่อย
ออกไปวัดสามแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เจโด
เราออกไปยิงได้ตามเอาหลังออกไปยิงได้คนหนึ่งตามไปตามไปเลยพี่ตามไปเลยพี่เอาออกไปยิงคนหนึ่ง ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่ชายมันมันโดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่รอดว่ะ
เหี้ยมาทันเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
โอ้โหสุดยอดจริง
ๆอัศวิน
จอกูดำไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นไม่ได้เลยสัตว์แม่งดำทั้งตาเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแม่ง
จอไม่ดำที่กูแดกเหี้ย
การ
สาม
ฮะ
เก็บอะไรอ่ะ
ไอสัตว์อย่าระแวงกันเองขอร้องอย่าระแวงกันเอง
ไอ้เหี้ยมีการถามด้วยนะเก็บไรเก็บไร
อย่าระแวงกันเอง
ออกไหมเนี่ย
Battle Royale หรือเปล่าออกคนเดียวหรือเปล่า
ไอสัตว์ตรงนี้หาเข็มตายนะเนี่ยอาทิตย์อะ
อะไรไม่ได้แอบ
ไปทิศเอาคอนเทนต์หน่อยว่าทิศ
ไอ้นี่ก็พูดน่าสงสัย
เออเออทิศเอาคอนเทนต์หน่อยว่าทิศ เอาหน่อยว่าเอาแล้ววะ
พวกมึงเป็นพวกมึงเป็นเพื่อนกันนะพวกมึงไว้ใจกันหน่อยดิ ไอ้เหี้ยเขาลุมยิงกูกันทั้งคู่อ่ะพวกมึงไว้ใจกันหน่อย
เชื่อเปล่าแค่นั้นแหละอยู่ด้วยกันทั้งคืนอ่ะ
หาหรือเปล่าหาเข็มตายหรือเปล่าหาหรือเปล่าหรือยังไงหรือจะเปิดเลยหรือจะยังไง เอา
นายพังฟิวต่อหน้ามันอีก
แม่งฟักปืนใส่กันอย่างเดียวเลยเนี่ยจังหวะนี้
เฮ้ย
อยากเล่นด้วยไม่ได้หรอ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ทิศนี่มันขี้กลัวจริงๆนะ มันไปเกมไหนมันขี้กลัวไปหมดเลยนะ
เต็มระบบจัดเลยเออมันไม่มีอะไรแล้วมีแค่มึงสองคนนี่แหละ
<laughs>
เราตายก่อนแล้วว่านั่งดูก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
เออฮากูฮาไอ้สองคนนี้แหละเออมึงออกได้แล้ว
ก็ลุมกันหัวเราแท้ มันถือเข็มอยู่เลยนะเข็มปักได้
มันจะยิงไม่
มันปักไม่ได้ตอนคืนอ่ะ
มันก็คิดว่าผมว่าปักได้จะระแวงอะไรขนาดนั้นวะ
ไม่รู้พวกมัน
มันยิงกันไม่ตายได้เนี่ย
ไม่ตายไม่ตายตัวดำไม่ตาย
ไอ้เฮียเออแล้วกูบอกว่าแซมมีเข็มไม่ก็ไออัน สองคนแต่แซมมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่า ปรากฏไอทิศมีเข็มเฉย
ผมเองนี่แหละพี่
ไม่ต้องห่วงพี่ชายอั๋นไม่เคยเก็บเข็ม ไม่กระตัว
เก็บอาถรรพ์เหรอ
เดี๋ยวว่าแต่เข็มเลย แม่งกูไม่มีอะไรเลย
<laughs>